ถ้าตัวยานั้นเนี่ยมีมากกว่า1รายการ เช่นกลุ่มยาตำรับ เราก็จะมาให้ห้องผสมอีกทีหนึ่งจริงๆแล้วจะต้องมีเครื่องผสม แต่ตอนนี้ ยาตำรับต่างๆอะค่ะเราไม่ได้ผสมเอง ก็คือเราส่งผสมอีกทีด้วยเครื่อง แต่ในปีต่อไปเราคิดว่าเราเดิมเราทำยาเดี่ยวอย่างเดียว เราก็เลยไม่ต้องมีเครื่องผสม หรือในยาเดี่ยวบางตัวเนี่ยเราก็คือบดรวมกันไปเลย
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือชั่งแล้วมาบดรวมก็มา มันก็แบบผสมไปในตัว
ถูกต้องค่ะ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเป็นผงมาแล้วนะ ตอนนี้หนูเป็นผงแล้วนะ หนูจะเอาผงเนี้ยมาห้องนี้ เห็นไหมคะ หนูไม่ได้เดินย้อนเลย หนูเอาผงนี้มาห้องนี้
เอาดึกดึกดึก อ๋อมาที่ผสมแล้วก็มานี้
อ่ะ อันนี้คือผงฟ้าทะลายโจรสมมติเราเสร็จแล้ว เรามาเป็นถุงแบบนี้ เรามาเป็นถุงแบบนี้แล้วเราทำยังไงต่อคะ เราก็จะมาชั่ง ว่าตอนสดเรามากี่กิโล แห้งเสร็จแล้วมากี่กิโล บดเป็นผงแล้วเหลือกิโล เราก็จะมีติดป้ายปล่อยผ่าน ปล่อยผ่านหมายความว่า ยาตัวนี้สามารถใช้ได้แล้ว พอเราชั่งอ่ะตรงนี้ค่ะเราชั่งเสร็จแล้ว เราก็จะมาเขียนว่าฟ้าทะลายโจร น้ำหนักได้เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ล็อตนี้เป็นล็อตที่เท่าไหร่ วันหมดอายุเท่าไหร่ ผู้ตรวจสอบคือใคร วันที่ตรวจสอบคืออะไร และไปเก็บที่ไหน
เดี๋ยวไปเก็บที่ไหนเนี่ย
ทั้งหมดเนี้ย เก็บห้องไหน อันเนี้ยค่ะ เราจะถูกมีการ first in first out ยาก่อนผลิตก่อนยาใหม่เก็บไว้ อันเนี้ยค่ะเป็นขั้นตอนของ GMP เมื่อเรา เมื่อเราเสร็จแล้ว ปิดเรียบร้อยแล้ว ซีลเรียบร้อยแล้ว เราจะเดินถือออกไปเลยไม่ได้ เห็นไหมคะว่า รถเข็นอันนี้จะมี2รถเข็น สมุนไพรเนี่ยจะมีรถเข็นภายใน ภายในออกภายนอกไม่ได้ ภายนอกเข้ามาภายในไม่ได้ สมุนไพรเนี่ยจะถูกวางไว้ก่อน แล้วปิด ปิดเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ ไปเก็บกวาดก่อน เรายังเดินออกไปเลยไม่ได้เพราะฝุ่นจากตัวเราก็ยังมี เราก็จะไปเก็บกวาด แล้วก็เอาเครื่องมือที่เก็บกวาดมาล้างในห้องนี้ ห้องล้างจะไม่รวมกับโซนนู้น เพราะห้องล้างมีเรื่องของอะไรคะ
น้ำ
ห้องล้างมีเรื่องของความชื้น ความชื้นจะไปปนกับยาผงได้ไหม ไม่ได้ เราถึงสร้างเป็นแอร์ล็อตสำหรับห้องล้างอีกทีหนึ่งนะคะ เหนื่อย เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ห้องล้างเนี่ยค่ะ ห้องล้างคือ ล้างห้องหนึ่งเก็บอุปกรณ์ห้องหนึ่ง ห้องทำความสะอาดห้องหนึ่ง ถ้าสังเกตห้องนี้ห้องรวมก็จะเป็นห้อง
แต่ว่าเป็นห้องช่างเลย
เก็บอุปกรณ์
เข้า
เครื่องดูดฝุ่น
อ๋อก็คือตรงนั้นเนี่ยเสร็จสิ้นกระบวนการก็คือช่างเนี่ย
มาล้างก่อนชั่ง
ช่าง เอา
แล้วก็ไปเก็บที่สะอาด
แล้วก็คือ
แล้วก็ไปทำความสะอาด
มาล้าง เครื่องมือเพื่อมาล้าง
ทำความสะอาดก่อนและถึงจะล้างเครื่องมือสุดท้ายเพราะว่าถ้าตัวเราเปียกไปเข้าห้องนั้นก็จะแฉะ ถูกไหมคะ เราเอามาเก็บปุ๊บต้องไปดูดฝุ่นอะไรเรียบร้อยก่อนถึงจะมาล้างได้เพราะขั้นตอนการล้างตัวเราจะเปียก ถูกไหมคะพอตัวเราจะเปียกเราจะไปเข้าโซนเดิมไม่ได้แล้วเพราะมันจะสกปรก
ก็ยังเปียก
ก็คือต้องดูดฝุ่นทำความสะอาดห้องเสร็จก่อนล้างเครื่องมือมาล้าง
ไปทางนู้นเลย ไปแล้วไม่มีการถอยหลัง ใช่ครับ
พอล้างเสร็จแล้ว
ถอยหลังเดินหน้าแล้วห้ามถอยกลับ
แห้ง
ไปหน้าอย่างเดียว
พอล้างเสร็จแล้วผึ่งให้แห้งก็เอามาเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ซีล
เพียวแน่เลย
เช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็จะซีลแบบนี้ ไม่สามารถวางได้โดยที่ไม่มีแล้ว ต้องซีลแบบนี้เท่านั้น แล้วก็เก็บไว้แค่นั้นเลย
ทุกชิ้นเลยเหรอ
ทุกชิ้นค่ะเดี๋ยวขึ้นข้างบนจะเห็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มันอยู่ในกล่อง
เวลาทำความสะอาด
นี้ถึงจะเปิดได้
มันล็อกไว้ไง
ลองเปิดฝั่งนู้นสิคะ
โอ้ยาวจัง
เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้
แกล็อกไง
เดี๋ยวบางอย่างหนูต้องตัดทอนไปมันจะได้ไม่ครบพอเราได้แบบนี้มาแล้วสังเกตว่าห้องมันจะมีห้องเก็บวัตถุดิบแห้งห้องเก็บวัตถุดิบแล้วก็ห้องเก็บวัตถุดิบควบคุมอุณหภูมิถ้ามาเป็นผงแบบนี้เราจะเอาเข้ามาเก็บในห้องนี้ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ เนี่ย เราจะเข้ามาเก็บใส่ในกล่องอีกทีหนึ่ง
ถ่ายไหมถ่ายไหม ไปถ่ายไหม
จบเลย แค่นี้แล้วเราจะออกมา
อ้าว นี่
อันนี้มันเป็นยาที่มัน สะอาดแล้วเราก็จะมาเก็บในห้องนี้สังเกตอันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เรา เก็บแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะทำไมเราต้องมีสองกล่อง
หอม
ถ้ามีแมลงหรืออะไรเข้ามาค่ะมันไม่สามารถเข้าไปอีกชั้นหนึ่งได้และในนี้ เราก็จะเป็นผงอีกทีหนึ่งอันนี้รากปลาไหลเผือก ผ่านการอบมาแล้วเราก็จะใส่ แบบนี้ เป็นถุงแบบนี้ติดผนึก แล้วเราก็จะเก็บใส่ แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่ง อันนี้ค่ะมันจะเป็นยาที่ใช้สอนนักศึกษาจะมีเนี่ยค่ะคือกฎ ผลิตไหมคะว่าห้องนี้จะเป็นโซนแคปซูลทั้งหมดห้องนี้เป็นชาชงทั้งหมดห้องนี้จะเป็นลูกประคบทั้งหมด ตอนนี้คือเราแบ่งเป็น3โซนวันนี้เราทำฟ้าทะลายโจรถูกไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะถือผงฟ้าทะลายโจรเมื่อกี้ แล้วก็มาเข้าห้องนี้เวลาถ้ามันผลักไม่ได้เราทำยังไงคะ
ของ
กำมือแล้วคล้อง
อ๋อ
โอเคไหม
เวลาเราไปบาร์เราก็ทำ
เนาะ อ่ะ ลงน้ำไม่พูดนะ โดนหนีทุกรอบ
ช่วงเราใช้ตีน
เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดเครื่องให้ดูเลย
มันก็ไม่เห็นต่าง
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาแล้วปิดโซนได้ไม่งั้นเดี๋ยวผงฝุ่นเนี่ยมันจะเข้าไปปนกัน
ขมิ้นแน่เลย
ได้กลิ่นอะไรเอ่ย
ขมิ้น ไม่ใช่ไพล
เอ๊ะ
ไพล
ฝา
อ๋อ
ปิดประตู
เข้ามาแล้วปิดประตูเลยเร็วเข้ามาแล้วปิดประตู
เดี๋ยวมาข้างหน้าก็ได้ ครบไม้หมดนะโซนนี้เรียกว่าโซนผลิตแคปซูลทั้งหมดค่ะเวลาเราผงถือมาแล้วเมื่อกี้สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือเข้าห้องนี้ก่อน ห้องนี้คือห้องชั่งเราต้องมา test ชั่งอีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm ว่าที่อยู่บนแปะเมื่อกี้มันตรงไหม
เดินมาน้ำหนักหายไป
ใช่โทษค่ะคราวนี้ พอเรามาตรงนี้สิ่งแรกที่เราควรทำคือวัดความชื้นเดี๋ยวเปิดประตูสุด
ใช่
ใส่ต้นไปปลายนะฮะขอดูหน้าตาหน่อยครับ
ใช้อย่างอื่นไม่ได้ด้วยต้องใช้สเปคนี้
เป็นบุญที่ได้ดู
อันนี้คือเครื่องวัดความชื้น
ไหนขอเห็นหน้ามันหน่อย
ด่วนเลย
จริงอยากได้อยู่เนี่ย
ผงมาแล้วเนี่ยเราเอาผงมาใส่ในถาดนี้ให้เต็ม ใส่ในถาดนี้ให้เต็มเกลี่ยให้เสมอเสร็จแล้วเราวางลงไปที่นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดแล้วเราก็จะเปิดเครื่องเครื่องนี้มันจะวัดความชื้นให้เราว่ายาตัวนี้ถังนี้ล็อตนี้มันได้คุณภาพไหม อย่างเช่นฟ้าทะลายโจรที่เราจะทำวันนี้จะต้องมีความชื้นไม่เกิน 8% พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ถ้ามันเกินถ้าสมมติว่าเกินทำยังไง
อบใหม่
เราต้องเอาไปอบใหม่
ประมาณนี้
ก็ต้องเสียเวลา
อบใหม่แล้วอบเป็นผงนี่
อบเป็นผงค่ะ
อบเป็นผงแล้วใช้ ภาชนะอะไรใส่มันก็ลมของฮีเตอร์มาเป่ามามันก็
ไม่ปั่นไม่ปั่นไม่ปิว มันเป็นลมที่ไม่ได้แรงฟู่
ลมออกมาแบบ
แก้ circulate
เป็นลมร้อน
ข้างๆเงี้ยมา
เราก็เอาไปใส่ในถาดนั้นแหละค่ะ
ลมเฉื่อย
แล้วก็อบอีกทีหนึ่งพออบเสร็จแล้วเราก็ถึงมาวัดอีกทีถ้าวัดอีกทีผ่านเราก็ทำกระบวนการใหม่ใส่ถุงแล้วก็เอามาชั่งอีกทีหนึ่งแล้วก็ถึงจะขึ้นมาได้เราถึงบอกว่ากระบวนการถ้าเราทำตรงไหนผิดพลาดอ่ะมันคือเสียเวลามากๆถ้าเราไม่คุมตั้งแต่ตรงนั้นให้อุณหภูมิมันดี เรามาวัดปุ๊บชื้นอ่ะต้องไปเริ่มอบใหม่ อบใหม่เสร็จแล้วต้องใส่ถุงมาชั่งชั่งเสร็จเอาขึ้นมาแล้วก็มาอบใหม่
เริ่มใหม่เลย
เราก็ล้างล้างใหม่
ถูกต้อง
ล้างเครื่องใหม่
ถูกต้องล้างถาดใหม่ล้างทุกอย่างใหม่ อย่างเงี้ยค่ะคือเราถึงบอกว่าทำไมเราถึง strict แต่ละขั้นตอนเพื่อทำให้เราไม่ต้องมาวุ่นวายทำซ้ำไปซ้ำมา
เพราะฉะนั้นจ้างอบเดี๋ยวครับ
แล้ว
<laughs> พอเรามาวัดความชื้นเสร็จแล้วได้ผลแล้วผ่านแล้วเราก็จะเอาผงยาค่ะ มาที่ห้องนี้เดี๋ยวแอร์เปิดเครื่องเลยนะ
อ่ะ เหยียบเองอีกแล้ว
มาที่ห้องนี้เป็นผงแล้วค่ะผง
บรรจุแคปซูล
อ่ะอันนี้ค่ะคือผงที่เราเสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นถังแบบนี้ปิดผนึก
โอ้ย สุดยอด
อันนี้คือเราจะซีลมาคีถูกไหมคะปิดผนึกแล้วถือขึ้นมาเราจะมาถือลอยๆไม่ได้นะเราต้องถือขึ้นมาเป็นถังอย่างนี้
มีต้องอด
อัตโนมัติจะเป็นแคปซูลใสแบบนี้
อืมครับผม
ค่ะ แคปซูลเราก็จะมาใส่ในช่องนี้ จะเข้ามาในถังนี้ ในถังนี้ค่ะกระบวนการทำงานตัวนี้จะมีใบเกลียว พัดเพื่ออะไรเพื่อให้มันโฟของผงลงในแผงที พอเราเสร็จตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาดันแคปซูลออกจนเป็นแคป อ่ะเดี๋ยวหนูขั้นตอนแรก เราจะเอาแคปซูลเรียงลงในนี้ และแยกระหว่าง body กับหัว สังเกตไหมคะว่า แป๊บนึงนะ
ก่อนจะมาเข้า เครื่องกรองอะครับเราเก็บในห้องไหนครับ
เสร็จแล้วอ่ะผ่านแล้วได้400มิลลิกรัมแล้ว
แล้ว จุ
ยัง
ไม่ใช่
ขัดแคปซูลก่อน
อ๋อขัดก่อน
โอ้ขัดแคปซูลด้วย
ปกติแล้วอะค่ะ สมุนไพรที่มีฝุ่นมากๆ เราจะขัด3-5 รอบไม่ได้ขัดรอบเดียว เพราะว่าฝุ่นมันจะไม่หมดในรอบเดียว ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือน แปรงที่ล้างห้องน้ำอะค่ะ หมุนวน
อ๋อ
ไปจนถึงนี้
แปรงเหมือนล้างแปรงล้างขวดเงี้ยนะฮะ
ใช่
อย่างนี้เครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ100,000
โอ้โห ราคา ค่าเรียกประมาณ200,000ที่เป็นล้าน
เนี่ยค่ะ มันก็จะถูกขัดมาแบบนี้
ขวดละ10 ล้าน
หมดไหม
มือ
ถอดนี่ออกใส่กล่องไว้เลย
หลายล้านแล้ว เปิดดูได้ไหมครับ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้มันเปิดได้ไหม เอาเหรอ คือข้างในอะค่ะ มันจะเป็นแปรง มองไม่ มันจะเป็นแปรงเหมือนล้างขวดนมยาวมาอย่างนี้เลย แล้วมันจะหมุน พอเราเทตรงนี้ปุ๊บ มันจะค่อยๆหมุน
โต๊ะอะ
หมุนขัดมาถึงตรงนี้
เออเหมือนแปรงเลย เหมือนแปรงขนอ่อน
คราวนี้อันนี้เราที่ต่าง5 รอบ เดี๋ยวหนูขอใช้เสียงหน่อยนะ เครื่องนี้นะคะเขาเรียกว่าเครื่อง mixer นะคะ หรือว่าเครื่องเข้าแผง เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ แผงว่าเปล่ามันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเครื่อง mixer
โอ้โห หลังหลังระวังหลัง
คราวนี้พอเราเสร็จยาเป็น แคปซูลแบบนี้แล้ว เราก็จะมีเป็นบีกเกอร์ตักใส่ในนี้อีกทีหนึ่ง
อื้อหือ
ในนี้จะมีแปรงขัดอีกรอบหนึ่ง นะคะ ในนี้จะมีแปรงขัดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวแอร์เปิดเครื่องเลยก็ได้ คราวนี้ค่ะกระบวนเดินเลยเดินเครื่องเลย เครื่องนี้ประมาณ300,000 กว่าบาท เนี่ยค่ะมันก็จะผูกแพ็คออกมา
อันนี้ก็คือถ้าไม่เต็มก็คือฉีกแล้วก็ใส่วนใหม่ได้
อันนี้ทิ้งเลยแต่ยาเก็บได้ อันนี้ทิ้งเลย ไหมถ้าไม่นี่ก็คือใช้ได้ มันจะตีวันหมดอายุเลขล็อตให้เรียบร้อย
อยากได้เอาเครื่องมาขายเขา
เปิดไว้เลย ทางห้องดูได้ อันนี้คือจบขั้นตอนแล้วได้ไปเดี๋ยวเราแพ็คแค่นั้นเอง
ต้องเอามือเข้าไปด้วยเปล่า
ยาที่เข้าเมื่อกี้ แต่ว่ามันเสียหมายความว่าอะไร
ไม่เต็มแผง
มีรอยบุบที่แผงแผงติดไม่สนิทมีรอยห่าง รู้สึกว่าสีทำไมสม่ำเสมอกันอะอย่างเช่นแป๊บนึงนะคะ อ่ะ มีบุบแบบนี้ ไม่เอาเลย
อ๋อ
หรือ ข้างหลังมีรอยฉีกขาดหรือเอสปลายปั๊มแล้วไม่สนิท ปั๊มเอสปลายไม่ชัดพวกเนี้ย เราจะมาเก็บไว้แบบนี้ แล้วเอาแคปซูลแกะแล้วไปเข้าแผงใหม่แค่นั้นไม่ต้องแกะผงยา
อืม
เพราะว่าแต่ละขั้นตอนเราสะอาดไหมคะเราสะอาดอยู่แล้วแต่ถ้าขั้นตอนไหนเราไม่สะอาดเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลย อันนี้ค่ะเราก็คือถือว่าเสียต้นทุนแค่แผง
เสียของเนี่ย
เราเวทน้ำหนักล็อตเนี้ยน้ำหนักไม่ได้ มาตรฐานอยู่ที่ถ้าขมิ้นชันอยู่ที่500มิลลิกรัม เวทสุ่มมาแล้วใน10เม็ดมีไม่ผ่านคือไม่ผ่าน
คือทั้งล็อตเลยครับ
ทั้งถังนั้น
ทั้งแผง
คือเราจะชั่งทุก5ถัง ถ้า5ถังนั้นเราสุ่มแล้วเกิดมีปัญหาเราก็จะมาเทไว้อย่างนี้แล้วเราทำยังไงต่อก็คือแกะเอาผงไปใช้ต่อได้
อ่าสุ่มสุ่มสุ่ม
ถือว่าไม่เสียนะคะ อันนี้ไม่เสียเพราะว่ากระบวนการเราทำสะอาดแล้วคัดห้องนี้แล้วเราก็ มาบรรจุใส่กล่องค่ะแค่เราบรรจุ
เนี่ยเห็นโค้งป่ะ
ถ้าอย่างนี้ค่ะไม่ผ่านเราก็จะ เก็บไปทำลายไปแกะออกต้องเลีย ทั้งล็อตนั้นเราก็ต้องตีกลับ
เรียกกลับ เรียกกลับหมด
ใช่ค่ะ ทำไมมันต้องแบบทุกขั้นตอนมันถึงจะต้องละเอียดขนาดผู้ตรวจสอบอันนี้จะเป็นเภสัชที่อยู่ในงานเภสัชเราก็จะให้พี่เขามาว่าพี่มันมียาล็อตนี้ผลิตเสร็จแล้วนะพี่มาตรวจสอบให้หน่อยเขาก็จะหยิบส่งมาหนึ่งกล่องมาแกะดูแผงดูอะไรผ่านไหมหรือว่าการประกอบกล่องมีรอยบุบรอยเบี้ยวไหมสุ่มมาอย่างละกล่อง2กล่อง3กล่องโดยปกติก็จะประมาณ 3-5 กล่อง พอเขาสุ่มแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เอากลับไปแล้วนะคะสุ่มเสร็จปุ๊บ พี่เภสัชก็จะมาเซ็นว่าล็อตนี้ผ่านเราถึงจะเอาออกไปขายได้ นี่คือจบกระบวนการแต่จบเสร็จแล้ว เราจะต้องเอากล่องที่สุ่มเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในตู้ควบคุมอุณหภูมิอีก3 ปี เพื่อที่ว่าจะดูว่ายาล็อตเนี้ยใน3 ปีข้างหน้าเนี่ย มันมี เขาเรียกว่าอะไรคะ มันมีเชื้อรา มันมีอะไรความชื้นที่มันเปลี่ยนมากไปไหมนะคะอันนี้คือเสร็จกระบวนการ เป็นไงคะ